คือผมจัดคลิปไง ไปไหนลูก โอ้โห แค่บอกจะอ่านคลิปนี้เดินหนีเชียเอาละคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสู่รายการ VictoryCast นั่นเอง ก็สำหรับภายในวันนี้แป๊บนึงนะคุณผู้ชมผมขอปรับวอลลุ่มไมค์ก่อนนะฮะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะดีนะฮะลูกไปนอนใต้จอแก ก็สำหรับภายในวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับช่องนี้ <coughs> ไม่ใช่นะฮะ ก็วันนี้นะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับเจ้า Pocket House นั่นเองนะครับบางคนจะสงสัยว่า Pocket House คืออะไร Pocket House ก็คือซีรีส์ที่เราได้ทำออกมา ซึ่งตอนนี้นะผ่านไปทั้งหมดสองคลิปด้วยกันนะฮะก็จะมีในส่วนของ Pocket House ที่เป็นรูปแบบของบ้านนะครับอันที่สองเนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้เองนะครับซึ่งอยู่ในรูปแบบของบ้านป้องกันนั่นเองนะครับอันนี้นะฮะเป็น Pocket ตัวสุดท้ายนะฮะจะอยู่ในรูปแบบของ Farmer นั่นเองหรือว่า Mining นั่นเองนะครับแน่นอนก็ผมว่าสำหรับ Pocket นะฮะจะมีทั้งหมดสามซีรีส์ด้วยกันก็คือสามหลังเนี่ยแหละนะครับสำหรับช่วงนี้นะฮะมันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันเป็นหลังสุดท้ายแล้วนะฮะน่าจะเป็น Pocket Farming นะฮะเพราะว่าวัตถุดิบของมันเนี่ยจะใช้ในส่วนของ iron นั่นเองนะครับน่าจะเป็น iron pickaxe เพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับวันนี้ผมเลยเอาอีกสองหลังนะฮะที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับมารวมภายในคลิปนี้นั่นเองเออทำการย้อนรอยนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยดูคลิปนั้นเลยนะครับพวกแกสามารถทำการกดการด้านบนขวามือได้เลยเพื่อทำการย้อนดูคลิป Pocket เหล่านั้นนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมขอทำการใส่หูฟังก่อนนะฮะทำไมผมต้องยืดอะไรตลอดเวลาด้วยวะโอเคได้เรียบร้อยแล้วนะฮะวืบอ่า โอเคนี่กูเปิดเพลงด้วยเหรอเนี่ย ก็ว่าอยู่ว่ากูเปิดเพลงตอนไหนนะฮะโอเคแต่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเนื่องจากว่าเพลงเบามากๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าสำหรับเจ้าบ้านหลังนี้นะเราต้องใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างนะครับผมขอทำการย้อนรอยนะฮะสำหรับเจ้าสองหลังแรกก่อนละกันสำหรับใครที่ไม่เคยดูนะครับหลังแรกเนี่ยเราใช้ในส่วนของ diamond นะฮะแล้วก็บล็อกอิฐนั่นเองอันที่สองจะใช้ในส่วนของ diamond เหมือนกันแล้วก็จะใช้ในส่วนของโลเกาะนั่นเองนะครับอันสุดท้ายจะใช้ในส่วนของ diamond เหมือนกันแต่ว่าใช้ในส่วนของ iron pickaxe นั่นเองพวกแกสังเกตปะมันจะใช้ในส่วนของ diamond หมดเลยนะฮะเพราะมันอยู่ในซีรีส์เดียวกันก็คือ Pocket House นั่นเองนะครับแต่ว่าผมทำการดึงมาอยู่ในส่วนของ Automatic House ด้วยกันนะครับโอเคมาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเรามาทำการสร้างบ้านกันเลยดีกว่านะครับสำหรับในพื้นที่ตรงนี้นะฮะก็มีในส่วนของวัวน้อยนะฮะเวลาผมเปิดนี่ผมชอบเปิดแล้วเจออะไรดีๆเนาะสำหรับ อี พี ที่แล้วเราก็เจอในส่วนของแกะนะฮะ อี พี นี้เราเจอเจ้าวัวน้อยนั่นเองนะครับมาอย่างแรกเลยนะฮะเดี๋ยวจะทำการโยนในส่วนของ diamond ไปนะครับแล้วก็ iron pickaxe นี่เรียบร้อยนะฮะจะเป็นในส่วนของ Pocket Mine นั่นเองนะครับเออก็ถือดีนะฮะมาย่อมาจาก Mining นะฮะคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะผมคิดว่าผมอาจจะเดินไปไกลไม่มากนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเอานะพร้อมยังหนึ่งสองสามโบโอ้โห อันนี้คือขนาดสามคูณสามนะคุณผู้ชมผมอยากรู้แล้วว่าภายในบ้านเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะฮะไหนดูขอดูรอบๆก่อนนะครับอันนี้คือรอบๆบ้านของเขานะฮะซึ่งรอบๆบ้านนะครับจะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสาบ้านนะครับแล้วก็หลังคาก็จะเป็นในส่วนของบันไดนะฮะแล้วก็มีบล็อกไม้ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นประตูกลไกซึ่งพวกแกสามารถทำการเปิดปิดได้นะฮะจะเป็นประตูกลไกไม้นะครับอันนี้สามารถเดินเข้าออกได้เหมือนกันนะฮะทั้งสองด้านเลยนะครับด้านนี้นะฮะพวกแกสามารถทำการเปิดประตูกลไกออกมาแล้วก็จะเจอในส่วนของกล่องสองใบได้นะครับด้านนี้จะเป็นในส่วนของประตูนะครับด้านนี้ก็จะเป็นประตูกลไกเหมือนกันนะฮะซึ่งพวกแกเนี่ยจะเจอกับท่อส่งนะฮะหรือว่าเจ้า hopper นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของเตาเผานั่นเองนะครับด้านนี้นะฮะก็เป็นประตูกลไกเหมือนกันแต่ว่าพวกแกสามารถเดินเข้าออกได้นะฮะเอ้ยถือว่าเจ๋งเหมือนกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งภายในบ้านนะฮะจะมีคันโยกไว้สำหรับเปิดปิดไฟเท่านั้นนะฮะโอ้ อย่างที่โปรเจกต์เขาทำการบอกไว้สำหรับเจ้า Pocket เลยนะฮะว่าเขาทำออกมาเพื่อขนาดสามคูณสามเท่านั้นนะฮะซึ่งสามคูณสามเนี่ยเขาไม่ได้รวมถึงด้านล่างไงคุณผู้ชมเขาแค่มองถึงขนาดเท่านั้นนะครับผมคิดว่าลงมาโอ้ shit oh my god คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าเราเจออะไรเราเจอ dungeon นะฮะพวกแกจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับซีรีส์นี้ผมขอจะต้องทำการ game mode สักหน่อยนึงนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะมืดมากๆเลยนะฮะผมไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมว่าเราเจอ dungeon ตรงนี้นะฮะมันถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับเจ้าเหล่า farming มากๆเลยนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเราเจอ dungeon ระหว่างที่เราลงเจ้า Pocket House นะฮะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะเพราะเนื่องจากว่าเวลาที่พวกแกลงไปปุ๊บนะฮะแล้วก็เจอในส่วนของ dungeon พวกแกก็สามารถทำการเริ่มขุดได้เลยนั่นเองนะครับบางครั้งลงขุดออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่เจออะไรเลยนะฮะอ๋อมีน้ำตรงนี้นะฮะโอ้โหนี่เราขุดลงมาถึง bedrock เลยนะคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าว่าเราลงถึงชั้นไหนนะฮะอันนี้เป็นชั้น Y ที่สามนั่นเองนะฮะอุ้ยก็ถือว่าลงมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งระหว่างทางนะฮะถ้าเกิดพวกแกวางจุดดีพวกแกก็เจอในส่วนของ dungeon อย่างที่ผมได้ทำการวางไปแล้วก็เจอนั่นเองแต่เกิดพวกแกวางจุดไม่ดีพวกแกก็จะวางไปแล้วก็ไม่เจออะไรเลยนะฮะระหว่างทางนะคุณผู้ชมผู้คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าเราไม่เจอแร่อะไรเลยนอกจาก coal นั่นเองนะฮะแต่ว่า dungeon ตรงนี้นะครับก็มีในส่วนของเหล็กนะฮะแล้วก็มี dungeon พื้นที่อื่นๆด้วยนั่นเองนะครับไหนดูตรงนี้ซิโอ้ หลุมใหญ่นะคุณผู้ชมโอ้โห ถือว่าสุดติ่งมากๆเลยนะฮะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเนี่ยเปิดมาเจออะไรที่แบบว่า happy ในรูปแบบนี้นะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือพวกแกอาจจะไม่รู้เว้ยเออบางครั้งก็แบบโลนโหนตัวลงมาในรูปแบบนี้นะฮะพวกแกก็สามารถเกิด damage ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการสร้างบันไดกลับขึ้นไปเหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้เป๊ะพอดีเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมทำการ game mode ขึ้นไปละกันนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเค นะฮะก็ไม่ได้แย่มากจนเกินไปนะครับวิธีการลงถ้าเกิดพวกแกอยากลงเร็วเดี๋ยวพวกแกก็สามารถกระโดดลงไปได้เพราะด้านล่างเนี่ยมันมีน้ำรองรับนั่นเองนะครับเออก็ถือว่าดีเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นในส่วนของเตาเผาแล้วก็ท่อส่งนะฮะวิธีการใช้งานพวกอุปกรณ์พวกนี้นะถือว่าง่ายมากๆเว้ยเหมือนกับว่าพวกแกน่ะเปิดในส่วนของประตูไกลใช่ปะแล้วก็ทำการยัดของเข้าไปนะฮะอย่างเช่นยัดพวกเหล็กนะฮะยัดพวกเนื้ออะไรรูปแบบนี้นะครับแต่ว่าในเตาเผาเนี่ยพวกแกก็ต้องมีในส่วนของวัตถุดิบในการเผามันจะเป็นไม้หรือว่าโคหรือว่าลาวานั่นเองนะครับโอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของ mining นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังอื่นกันเลยดีกว่านะครับบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะเพราะฉะนั้นสำหรับภายในวันนี้เนี่ยผมจะเอามาทำการ rerun ให้อีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของบ้าน Pocket House ละกันนะฮะคุณผู้ชมอ่าก็จะใช้ในส่วนของ Diamond นะฮะแล้วก็จะใช้ในส่วนของเจ้าบล็อกอิฐนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองวางดูนะฮะโอเคอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรมากมายเพราะพวกแกก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นขนาดสามคูณสามเหมือนกันนะฮะซึ่งในความคิดของผมนะผมคิดว่าบ้านทั้งสามแบบนี้เนี่ยมันแล้วแต่คนชอบนะฮะแล้วแต่สไตล์ว่าพวกแกเนี่ยอยากทำอะไรพวกแกอยากอยู่บ้านเฉยๆอยากเอาชีวิตรอดพวกแกก็สามารถใช้บ้านสามคูณสามได้แต่เกิดพวกแกอยากลง mining พวกแกก็ใช้บ้านขนาดสามคูณสามที่เป็นในรูปแบบของ mining ได้นั่นเองนะครับแต่พวกแกเป็นสายผจญภัยนะฮะอย่างเช่นพวกเอาชีวิตรอดจริงๆสาย dark นะฮะอยากสู้กับ monster เนี่ยพวกแกก็สามารถใช้ในรูปแบบของเจ้าบ้านป้องกันได้นั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าบ้านป้องกันเนี่ยเราใช้ในส่วนของ obsidian นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นบ้านทั้งหมดสามสไตล์ด้วยกันนะครับที่เราได้ทำการทำซีรีส์นี้ออกมานะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะฮะโอ้โหจริงๆแล้วผมก็อยากผจญภัยนะเว้ยแต่ว่า พูดยากมากนะฮะเพราะว่าแม่งมีอะไรให้กูเลย <laughs> ในกล่องมีอะไรปะโอ้มีมีมีนะฮะในกล่องนี้มีเจ้าไข่ remove pocket mine นะผมไม่รู้ว่าบ้านหลังอื่นมีหรือเปล่านะครับถ้างั้นผมขอดูก่อนละกันนะฮะมีปะไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะไม่มีกล่องอื่นแล้วเหรอวะไม่ใช่ไม่ใช่นี่อ่ะนะฮะ remove ยังไงอ่ะผมอยากรู้คลิกเหรอคลิกปะไม่รู้นะฮะโบะอ๋อ มาเป็นแบบนี้เลยนะฮะเอ้ยเจ๋งเจ๋งแล้วพอเราวางปุ๊บเอ้ยได้เหมือนเดิมว่ะแต่ว่าเราสามารถทำการ remove ได้นะฮะอันนี้มันถือว่ามันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบผจญภัยจริงๆเลยนะเว้ยถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้น่ะผมทำการขุดแล้วใช่ป่ะเอาลองนึกจินตนาการนะคุณผู้ชมสมมุติว่าผมตรงเนี้ยผมขุดไปแล้วเออผมอยากย้ายนะฮะผมก็สามารถทำการเลือกย้ายได้อ่าย้ายใช่ไหมผมก็อยากย้ายไปที่อื่นนะฮะเอาตรงไหนดีนะตรงไหนดีนะนะฮะอย่างเช่นผมจะเลือกเป็นพื้นที่ตรงนี้ละกันนะฮะริมน้ำนะครับผมก็ทำการวางไปปั้งนะฮะแค่นั้นนะฮะคุณผู้ชมแล้วเราลองมาดูผลงานกันนะฮะรอบนี้เราเจอลาวาเว้ยเห็นปะเออมันเป็นอะไรที่ผจญภัยดีนะฮะแต่ว่าพวกแกควรที่จะเตรียมในส่วนของ torch ลงมาด้วยนะฮะเพราะไม่งั้นพวกแกก็ไม่สามารถเห็นได้ว่าด้านล่างนี้เนี่ยมันมีอะไรนั่นเองนะครับเออเห็นไหมอันนี้ก็เจอในส่วนของลาวานะฮะโอ้เบรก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 โอ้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 ถ้าเกิดเกิดใหม่นี่กูกูฮาเลยเนี่ยโอ้โหโอ้ my god นะฮะเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆอันนี้ดินปะถ้าเกิดดินผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่โอเคมากๆนะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนดิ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 นเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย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  yes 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 โอเคเรียบร้อยนะฮะโอ้โห รู้สึกว่าลาวาน่าจะเยอะมากๆเลยนะฮะนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะผมขอทำการวางก่อนนะฮะพื้นที่ตรงนี้โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้ผมเจออะไรนี่คุณผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะเจอขุมทรัพย์มหาสมุทรแน่ๆเลยนะฮะอย่าลืมครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะภายในเกม Minecraft ถ้าเกิดพวกแกเจอในส่วนของลาวาเมื่อไหร่เท่ากับว่าพวกแกเจอในส่วนของ diamond นั่นเองนะครับตรงนั้นก็สามารถเดินไปได้นะฮะก็ถือว่าเป็นที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะโอ้ยผมอยากเดินไปแล้วว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะผมได้มาสองนะฮะอ่านี่ไงนี่ไงนะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดเรามีแค่มือผมก็น่าจะสามารถเอาชีวิตรอดได้อ้อโอเคนะฮะโอ้โหลงมาเจอในส่วนของ redstone นะฮะคุณผู้ชมโอ้ my god คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าเราเจออะไรเราเจอในส่วนของ diamond นะคุณผู้ชมโอ้โห ผมอยากเอาบ้านหลังนี้ไปผจญภัยใน Minecraft Server ของผมมากเลยนะฮะผมลงมาแป๊บเดียวผมเจอในส่วนของ diamond น่ะโอ้โห ข้อสุดนะสุดจริงโอ้โหอะไรมันจะ easy ในรูปแบบนี้ฮะคุณผู้ชมผมไม่นึกเลยว่าเราจะสุ่มแล้วก็เจอพื้นที่ที่ดีขนาดนี้นะฮะในความคิดผมรอบแรกผมคิดว่าตรงนี้มันไม่น่าจะมีอะไรกันแน่ๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้โอ้โห เจอทองด้วยนะครับเมื่อกี้แวบๆโอ้นี่ไง redstone ใช่ป่ะเมื่อกี้แวบๆผมว่าผมเห็นในส่วนของ lapis นะฮะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เราเจอ diamond นะฮะเจอเหล็กเจอทองเจอ redstone นะฮะแม่งเยอะมากๆนะฮะแม่งเยอะจริงๆเลยเว้ยพื้นที่นี้นะครับโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้ fucking dead ตอนนี้รู้สึกว่าผมเจอในส่วนของ monster นะฮะโครงกระดูกน้อยของเรานะครับโอเคคร่าวๆของบ้านเจ้า Pocket เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้จริงๆแล้วมันน่าจะขุดลงไปลึกมากกว่านี้แต่เนื่องจากว่ามันโดนลาวานะฮะพวกแกก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าโดนลาวามันก็จะโดนเผาไปหมดนั่นเองนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขอทำการขึ้นมาก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมอันนี้เป็น Pocket House นะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะครับโดยรวมแล้วก็เหมาะสำหรับใครหลายๆคนนะฮะที่ชอบผจญภัยนะฮะชอบเอาชีวิตรอดนะฮะก็สามารถทำการเลือกบ้านทั้งแบบสามสไตล์ได้เลยนั่นเองนะครับชอบสไตล์ไหนก็สามารถทำการเลือกกันได้นะชอบย้ายถิ่นฐานก็สามารถทำได้เหมือนกันหมดนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับภายในวันนี้นะฮะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะสำหรับเจ้า Pocket House ในรูปแบบของ Automatic นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมแล้วก็ชอบสองคลิปนั้นก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยอย่าลืมติดตามกด Subscribe นั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับพี่วิกมีช่องใหม่แล้วชื่อว่า VictoryCastX2 นั่นเองพวกแกสามารถเข้าไปกดติดตามหรือกด Subscribe ได้นะฮะซึ่งภายในช่องนั้นเนี่ยเราจะเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกม Minecraft นั่นเองสำหรับใครที่ชอบดู Roblox นะฮะ อาร์ โอ วี Free Fire พวกแกสามารถเข้าไปดูภายในช่องนั้นได้เลยเพราะว่าภายในช่องนี้จะลงแค่เกม Minecraft เท่านั้นนะครับก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย